สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูมีสาระการเรียนรู้ในวิชาของลูกเสือ เนตรนารี มาให้เด็กๆได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติพร้อมกัน แต่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
คำปฏิญาณของลูกเสือสำรอง ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน กฎของลูกเสือสำรอง ข้อหนึ่ง ลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ข้อสอง ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับกฎและคำปฏิญาณและก็คติพจน์ของลูกเสือสำรอง ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนฝึกท่องได้ ถ้าฝึกคล่องแล้ว อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดู ส่งใน Google Classroom นะคะสำหรับวันนี้ในวิชาลูกเสือ คุณครูต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย